เมื่อกลิ่นป่ากันหอมหวนตัวลูกได้ลอย <laughs> ไปกระทบกระจายอันเป็นทิพย์ของเหล่าเทพบุตรเทพธิดา ทั้งหลายที่กำลังเพลิดเพลินในทิพยสมบัติอยู่ เทพบุตรเทพธิดา เหล่านั้นก็ถึงกับต้องหยุดทำกิจกรรมทุกอย่าง พอหันมาดูว่าต้นกำเนิดของกลิ่นหอมหวนทวนลมนี้มาจากไหน อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ผ้าป่าฉบับ โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากมีทุกเพศทุกวัยเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่ ฉะนั้นก็แล้วก็ เอาแบบเบิร์ดเบิร์ดงี้เนาะ สบายสบาย ส่วนถ้าจะศึกษาให้มันลึกซึ้งก็ต้องไปถาม ศึกษาเรียนรู้จากท่านผู้รู้นะจ๊ะ อันนี้พอพอเป็นแนวทาง และเมื่อเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้น ได้เห็นด้วยทิพจักษุว่า กลิ่นหอมที่ว่านั้นเนื่องจากชาวสวรรค์ก็มีใจเป็นทิพย์นี่เลยจ้ะ ก็จะรู้แหล่งที่มาเลย มีต้นกำเนิดมาจากปากอันเป็นมงคลของตัวลูก ที่เกิดจากผลแห่งบุญที่ตัวลูกได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรพูดถ้อยเพชรถ้อยพลอย และพูดธรรมะเพื่อเชิญชวนมหาชนผู้มีบุญมาทอดผ้าป่า เทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นต่างก็จะเกิดความ รู้สึกชื่นชมยินดีแล้วก็ อยากที่จะอนุโมทนาบุญกับตัวลูกด้วยความปลื้มปีติเบิกบานใจนะจ๊ะ เออจากการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์เนี่ย เราจะเห็นว่าในตัวของเราทั้งหมดนี่เนาะ ล้วนมีเรื่อง บุญบาปมาเกี่ยวข้องทั้งสิ้นเลย นึกตามทันไหมจ๊ะ ตั้งแต่ศีรษะถึงพื้นเท้าเนี่ย เส้นผมก็ดีเนี่ยเนาะเออ คิ้วจมูกปาก ดวงตา ฟันอะไรต่างๆพวกนี้นะ ใบหูคอไล่เรื่อยไปเลย ล้วนมี เรื่องบุญและบาป บังคับบัญชาอยู่ทั้งสิ้นเลย บาปบังคับบัญชาให้ ดูขี้เหร่นะ แตกต่างจาก สิ่งที่ดีๆดั้งเดิม ห่างจาก หล่อสวยรวยฉลาดนี่นะแข็งแรงอายุยืนยืนเป็นต้นอย่างนี้นะจ๊ะ แต่บุญจะส่งผลตรงกันข้าม อย่างนี้เนาะ ตรงกันข้าม เกี่ยวข้องทุกส่วนเลย ใครว่าไกลตัวหรือใกล้ตัวก็ไม่ใช่มันเกี่ยวเลย มันเกี่ยวเนื่องเลย นี่นะทุกส่วนของร่างกายของเรา จะผมขนเล็บฟันหนังอะไรต่างๆเหล่านั้น แม้แต่อวัยวะภายใน นี่จะนี่ เพราะฉะนั้นนี่เกี่ยวกับเรื่องบุญบาปเรื่อง ลอบกรรมมากฎแห่งกรรมนี่ จำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้นะจ๊ะ รู้ไว้ใช่ว่าติดขาติดแข้งก็ยังดีนี่เนาะ ไม่ต้องถึงกับใส่บาแบกหาม ไม่ต้องหนักอย่างนั้นเนาะ คือเราก็ฟังเอาไว้นะจ๊ะ อันนี้ลำเบิงให้นักเรียนใหม่ที่เพิ่งจะดูวันนี้ฟัง นี่เนาะ นักเรียนเก่าก็เข้าใจกันอยู่แล้วนะจ๊ะ อานิสงส์ข้อที่สิบสองดีไหมจ๊ะ เดือนที่สองที่ลูกๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ย ได้ตั้งใจทำบุญทอดผ้าป่าอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ด้วยความปลื้มปิติใจแบบสุดๆอีกทั้งยังได้ใช้เสียงอันเป็นมงคลของลูกๆพูดเชิญชวนมหาชนผู้มีบุญน่ะ ให้มาทำบุญทอดผ้าป่าอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เห็นไหมเสียงนี่เห็นไหม บุญบาปก็ยังมาเกี่ยวข้องดูเห็นไหมจ๊ะ โดยผลแห่งบุญนี้จะทำให้ลูกๆมีน้ำเสียงที่ไพเราะเพราะพลิ้ง ก้องกังวานเนี่ยทั้งลึกทั้งก้องกังวานมีพลัง ชัดถ้อยชัดคำไม่แหบไม่เครือไม่พลาด อีกทั้งเมื่อใครได้ยินได้ฟังเสียงลูกแล้วก็จะเปลี่ยนจาก มิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้อย่างง่ายดายเลย นี่นะ แต่ถ้าในภพชาติปัจจุบันลูกๆมีอาการ ผิดปกติหรือเป็นโรคที่เกี่ยวกับการพูด เช่นพูดติด อ่างนี่นะ แต่คนติดอ่างก็ไม่ได้มีข้อเสียไปทั้งหมด สามารถบอกคำว่ารักนี่ได้มากกว่าใคร อ่า อ่านี่นะเออ อ่านี่นะดูที่จะเริ่มใครกันเออ ใครบอกได้มากสุดนี่เนาะเออน่าเลิฟไหม เออนี่นะเออนี่นะ <laughs> คนละเมื่อกี้นี่หัวหน้าฉันหัวเราะก็ยังหัวเราะติดอ่างเลย นี่ไงฮ่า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 เออ เออนิ่งเนาะเอาไม่คิดไม่แปลกนะอ๋อนี่เนาะ <laughs> เออนี่เนาะ แต่ว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงติดอ่างแบบที่เป็น ลอบกรรมาเนาะ <laughs> พูดไม่ชัดพูดรัวพูดเสียงอู้อี้จนฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเป็นต้น นี่นะ นี่ <laughs> มันแค่พูดทบทวน <laughs> เรื่อยๆนะ เออพูดทบทวน นี่นะลัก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 นี่นะ <laughs> ใครจะพูดรวยได้มากกัน อ่า อ่า นี่ อ่า นี่ นี่ อ่า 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 นี่นะ เออ อ่า นี่นะ อ่า เนาะ แต่อันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่อง อันเล่ากรรมมา เนื่องมาจากวจีกรรมในอดีตชาติที่ลูกๆได้เคยไปทำผิดทำพลาดเอาไว้ในช่องตามมาส่งผล ซึ่งวจีกรรมเหล่านั้นคือคำพูดในเชิงลบทั้งสี่แบบ ที่ตรงกันข้ามกับวจีสุจริต ก็จะเป็นการพูดโกหกจนทำให้คนอื่นเข้าใจผิด การพูดคำหยาบจนทำให้ผู้อื่นเนี่ย เสียกำลังใจ เสีย สูญเสียความสุขใจ นี่เนาะ การพูดส่อเสียดจนทำให้ผู้คนแตกแยก การพูดเพ้อเจ้อล้อเลียนหรือแซวคนที่พูดไม่ชัดเป็นต้น อ้าว อันนี้เนาะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้แซวแล้วลำพึงให้ฟัง <laughs> ขยายความนิดหน่อย คือเราก็ต้องมองโลกอย่างเงี้ยทั้งบวกและลบเนี่ยเนาะ โอ้ นี่เนาะ แต่ด้วยผลแห่งบุญที่ลูกๆได้ตั้งใจทุ่มเททำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร แต่ใช้เสียงพูดเชิญชวนมหาชนผู้มีบุญ ให้มาสั่งสมบุญทอดผ้าป่าร่วมกันอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันนี่เอง ก็จะไปดึงดูดเอาบุญเก่าๆที่ลูกๆได้เคยทำมาในอดีต ทั้งจากภพชาติปัจจุบันและภพชาติก่อนๆนู้นให้มาร่วมกันส่งผล คืออดีตของปัจจุบันที่เราทำผ่านมา แต่บางทีเราก็จำไม่ได้นะจ๊ะ กับอดีตในอดีตชาติ ซึ่งผลแห่งบุญดังกล่าวก็จะไปช่วยตัดรอนวิบากกรรมต่างๆ ที่ทำให้ตัวลูกมีอาการผิดปกติ หรือเป็นโรคที่เกี่ยวกับการพูดให้บรรเทาเบาบางลงไปได้อย่างอัศจรรย์ ถ้าพูดง่ายๆคือ บุญนี้ก็จะไปช่วยตัดรอน วิบากกรรมให้วิบากกรรมเก่า ให้มีกำลังอ่อนลงคือจากหนักเป็นเบาเบาเป็นหายจากร้ายก็ กลายเป็นดีใช่จ้ะ และท้ายที่สุดเมื่อวิบากกรรมดังกล่าวหมดไป เราก็จะหายจากอาการผิดปกติทางการพูด หรือหายป่วยจากโรคที่เกี่ยวกับการพูดได้อย่าง เป็นอัศจรรย์เลยทีเดียว และที่ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหาก ตัวลูกมารตรึกระลึกนึกถึงบุญ ที่ตัวลูกได้ทำบุญทอดผ้าป่าอย่างเต็มที่เต็มกำลัง อีกทั้งยังได้ใช้เสียงพูดเชิญชวนมหาชน ผู้มีบุญให้มาสั่งสมบุญ ทอดผ้าป่าร่วมกันอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ด้วยความปลื้มปิติเบิกบานใจอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ ผลแห่งบุญนี้ก็จะไปช่วยคุ้มครองป้องกัน ไม่ให้วิบากกรรมเก่าที่ทำให้ตัวลูกต้องมีอาการผิดปกติ หรือเป็นโรคโรคที่เกี่ยวกับพูดได้ช่องเกี่ยวกับการพูดได้ช่องทางส่งผลอีกนะจ๊ะ พอเป็นเช่นนี้ก็จะทำให้ภพชาติต่อไป แล้วโลกก็จะไม่กลับมามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับการพูด หรือกลับมาเป็นโรคที่เกี่ยวกับการพูดอีกต่อไป จริงถ้ากำลังบุญในตัวของลูกมีปริมาณมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็มากขึ้นโดยอานิสงส์แห่งบุญที่ ลูกๆได้สั่งสมบุญทอดผ้าป่าอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง แล้วก็ได้ใช้เสียงพูดเชิญชวนมหาชนผู้มีบุญ ให้มาสั่งสมบุญทอดผ้าป่าอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันนี้เนี่ย ก็จะส่งผลทำให้ลูกๆมีน้ำเสียงอันไพเราะ แบบประทับจิตประทับใจคนฟัง คือไม่ว่าใครก็ตามที่ได้ยินเสียงตัวลูก แม้เขาเหล่านั้นจะไม่เห็นหน้าค่าตาตัวลูกเลยก็ตาม แต่น้ำเสียงของตัวลูกก็จะไปทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจในการทำความดี หรือเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้อย่างง่ายได้ แล้วเวลาพูดคนเนี่ยอยากจะฟังนะจ๊ะเขาจะสะกิดกันเองบอก อย่าเพิ่งพูด ฟังทางนั้นพูดก่อน ของเราพูดกันทีหลังได้นี่เนาะ เออก็ได้อานิสงส์อย่างนี้ด้วย อีกทั้งน้ำเสียงอันซาบซึ้งตรึงใจของ ลูกๆยังจะช่วยบันดาลให้ตัวลูก ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทางโลก แบบง่ายๆอีกด้วย เพราะน้ำเสียงลูกๆจะไปเหนี่ยวใจผู้ที่ตัวลูกไปเจรจาด้วย เกิดความรู้สึกอยากช่วยเหลืองานของลูก และอยากทำตามตัวลูกด้วยความเต็มอกเต็มใจ เพื่อทำให้กิจการงานตัวลูกสำเร็จ ลุล่วงอย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ เรียกได้ว่าเสียงของตัวลูกจะเป็นเสียงเจ้าทรัพย์ ที่นำพาความสุขความสำเร็จมาสู่ชีวิตของตัวลูกและครอบครัวนั่นเองนี่เนาะ ซึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่มีน้ำเสียงอันซาบซึ้ง ตรึงใจมหาชนนี้ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่กล่าวเกินความจริงแต่อย่างใด เพราะมีปรากฏให้เห็นอย่างเด่นชัดในพระไตรปิฎก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอ้นี่นะของพระ ละกุณดกะภัททิยะ ผู้มีเสียงที่หวานไพเราะโดดเด่นกว่าใครๆเมื่อใครได้ยินได้ฟังเสียงของพระละกุณตกะ ภัททิยะ และจะรู้สึกหวานหู ว้าวหมดขึ้นเลย และจะรู้สึก หวานหูนี่จ้ะ หรือเรื่องของพระสารีบุตรผู้มีเสียงไพเราะ ประดุจดังเสียงของนกสาลิกายามดีใจว้าว ครูว่าใหญ่เห็นแต่นกกางเขนยามดีใจ <laughs> จะได้ลิ้มรสของผลไม้อร่อยอร่อยที่ชอบ อีกทั้งเสียงของพระสารีบุตรยังมีความกังวานลุ่มลึก กลมกล่อมอย่างลงตัวอีกด้วย หากใครได้ยินได้ฟังเสียงท่านก็จะรู้สึกอืม ดีลิเชียสหู นี่นะ แซ่บอีหลี delicious เลยเด้อ อร่อยหูเหมือนได้ทานของที่ชอบใจหรือได้สิ่งที่ชอบนั่นเองเป็นต้นนี่นะจ๊ะ เลิกโลกก็จะเป็นเสียงประดุจท้าวมหาพรหม คือ เสียงของลูกๆจะแจ่มใส อ่อนหวานก้องวาน ชัดเจนไม่แหบไม่เครือไม่พล่าและไพเราะ อย่างจับจิตจับใจเป็นต้น อีกทั้งเสียงลูกๆยังจะดังก้องกังวานเนี่ยแผ่ขยายไปได้ไกล แล้วก็มีความดังที่สม่ำเสมอกันในทุกที่ คือ ไม่ต้องใช้ไมค์เลยนะจ๊ะ ไม่ว่ามหาชน ที่มาฟังแต่ลูกจะอยู่ในที่ใกล้หรือหรือไกลนะจ๊ะ พวกเขาก็จะสามารถได้ยินเสียงลูกได้อย่างชัดเจนเท่ากันหมดทุกที่เป็นต้น นี่นะ